สวัสดีค่ะ คุณผู้ชมทุกท่านยินดีต้อนรับเข้าสู่ SENTEC TV EP 1 ค่ะ และวันนี้นะคะเราก็อยู่กับน้องว่านจาก SENTEC ค่ะ วันนี้นะคะเราจะมาว่ากันด้วยเรื่องรั้วมีกี่ประเภทแล้วล้อมแบบไหนดีค่ะ และวันนี้นะคะเรามีสปอนเซอร์เจ้าใหญ่ใจดีนะคะ นั่นก็คือ SENTEC ลวดกันสนิมคุณภาพสูงนั่นเองค่ะ ไปเริ่มที่แบบแรกกันเลยค่ะ แบบแรกนะคะก็คือรั้วบ้านไม้นั่นเองค่ะ หากใครนะคะที่กำลังมองหาไม้จะไปล้อมรั้วบ้านนะคะ รั้วไม้ก็เป็นอีกหนึ่งทางเลือกที่สำคัญนั่นเองค่ะ ซึ่งมีราคาที่ถูกนะคะและหาง่ายค่ะ แล้วก็ไม้ที่คนส่วนใหญ่นะคะ มักนำมาล้อมรั้วนะคะส่วนมากจะเป็นไม้เนื้อแข็งค่ะค่ะ ต่อไปนะคะเราก็จะมาพูดถึงข้อดีและข้อเสียของรั้วบ้านไม้กันค่ะ ค่ะ ข้อดีของรั้วบ้านไม้นะคะก็คือสามารถหาได้ง่ายนะคะ ราคาถูก มีเอกลักษณ์เฉพาะตัวค่ะ ส่วนข้อเสียนะคะก็คือเราต้องดูแลอย่างสม่ำเสมอค่ะ และไม้นะคะอาจจะเสื่อมสภาพไปตามกาลเวลาและสภาวะแวดล้อม หากเจอสภาพแวดล้อมที่ฝนตก อากาศชื้นอย่างนี้นะคะ ไม้ก็อาจจะเกิดอาการบวมน้ำและทำให้ผุพังได้ง่ายค่ะ ค่ะ แบบที่2นะคะก็คือรั้วปูนหรือกำแพงปูนนั่นเองค่ะ ซึ่งเป็นรั้วนะคะที่ก่อขึ้นมาจากอิฐค่ะ อาจเสริมความแข็งแรงหรือตกแต่งเพิ่มเติมได้โดยวิธีการต่างๆค่ะ เช่น อาจจะเป็นการฉาบด้วยปูนแล้วขัดมันก็ได้ค่ะ หรือจะเป็นการทาสีและตกแต่งเพิ่มเติมด้วยหินรูปทรงต่างๆ ก็ได้เช่นกันค่ะ ข้อดีและข้อเสียของรั้วปูนค่ะ ข้อดีนะคะก็คือมีราคาถูกนะคะ และมีลักษณะทึบค่ะ ส่วนข้อเสียนะคะก็คือในขั้นตอนการสร้างนะคะจำเป็นที่จะต้องจ้างช่างผู้ชำนาญมาช่วยดูแลความเรียบร้อยค่ะ อีกทั้งรั้วปูนนะคะ เป็นรั้วที่มีน้ำหนักมากค่ะ จึงจำเป็นที่จะต้องสร้างรากฐานที่มั่นคงค่ะ ซึ่งอาจจะทำให้เสียค่าใช้จ่ายเพิ่มเติมได้นั่นเองค่ะ แบบที่3นะคะนั่นก็คือรั้วต้นไม้นั่นเองค่ะ ซึ่งจะเป็นการตกแต่งเขตบ้านนะคะ ด้วยต้นไม้นานาพันธุ์ค่ะ เช่น ไม้พุ่มไม้ยืนต้น ไม้เลื้อย หรือพืชผักสวนครัวนั่นเองค่ะ ค่ะ ข้อดีของรั้วต้นไม้นะคะ ก็คือจะช่วยเพิ่มความสดชื่นเป็นธรรมชาติค่ะ อีกทั้งนะคะยังสามารถนำผลิตผลจากต้นไม้มาอุปโภคและบริโภคได้ค่ะ ส่วนข้อเสียนะคะก็คือจะดูแลยากค่ะ แล้วก็อาจจะเป็นที่อยู่อาศัยให้แก่สัตว์มีพิษต่างๆได้ค่ะ ค่ะ แบบที่4นะคะก็คือรั้วเหล็กนั่นเองค่ะ ซึ่งก็จะมีทั้งแบบรั้วทึบ รั้วโปร่ง และรั้วเหล็กดัดค่ะ และวัสดุที่ใช้นะคะก็คือเหล็กที่ขึ้นรูปเป็นทรงต่างๆค่ะ หรือเหล็กที่ดัดลวดลายให้เป็นลายต่างๆตามความต้องการค่ะ ที่ของรั้วเหล็กนะคะก็คือสามารถออกแบบได้หลากหลายรูปแบบค่ะ มีช่องว่างทำให้รู้สึกปลอดโปร่งค่ะ ส่วนข้อเสียของรั้วเหล็กนะคะ โดยส่วนใหญ่รั้วเหล็กมักจะพบกับปัญหาเกิดสนิมได้ง่ายค่ะ ค่ะ แบบที่5นะคะ รั้วตาข่ายนั่นเองค่ะ ซึ่งเรานะคะสามารถเลือกความถี่ของตาลวดได้นะคะ ว่าต้องการขนาดเท่าใดค่ะ แต่ต้องเป็นชนิดที่ป้องกันสนิมนะคะ อย่างเช่น ลวดตาข่าย SENTEC Plus ของเราค่ะ ซึ่งกันสนิมได้ยาวนานกว่า 10 ปีค่ะ แข็งแรงทนทาน และเป็นลวดที่ได้มาตรฐานมอกค่ะ ค่ะ ข้อดีของรั้วตาข่ายนะคะ ก็คือราคาถูกติดตั้งง่ายทำให้บ้านปลอดโปร่งและแข็งแรงค่ะ อย่าลืมนะคะรั้วตาข่ายที่ดีต้อง SENTEC Plus ค่ะ ค่ะ แต่ว่ารั้วตาข่ายนะคะ ก็มีข้อเสียเหมือนกันค่ะ อย่างเช่นในกรณีที่ติดตั้งเองนะคะ ต้องใช้ทักษะอย่างมากค่ะในการติดตั้ง และไม่สามารถบดบังการมองเห็นจากภายนอกได้นั่นเองค่ะ ค่ะ และแบบสุดท้ายของเรานะคะก็คือรั้วลวดหนามนั่นเองค่ะ ซึ่งเป็นรั้วที่นิยมติดตั้งกันอย่างมากนะคะ เนื่องจากราคาถูก หาง่ายและยังสามารถป้องกันโจรผู้ร้ายได้อีกด้วยค่ะ ค่ะ ในส่วนของข้อดีของรั้วลวดหนามนะคะ ก็คือสามารถกั้นสัตว์ได้ค่ะ ป้องกันการบุกรุก ราคาถูกแข็งแรง ติดตั้งและหาซื้อได้ง่ายค่ะ ส่วนข้อเสียนะคะจะไม่สามารถบดบังการมองเห็นจากภายนอกได้ดีเท่าไหร่ค่ะ ค่ะ และหากเป็นลวดหนามที่เกรดต่ำนะคะ มักจะพบเจอกับปัญหาการเกิดสนิมค่ะ ซึ่งจะทำให้ขาดง่ายนะคะ อาจจะต้องรื้อถอนหรือซ่อมแซมอยู่บ่อยครั้งค่ะ แต่ปัญหาเหล่านี้นะคะจะหมดไปค่ะ ถ้าหากทุกคนเลือกใช้ลวดหนามของ SENTEC ค่ะ ค่ะ เป็นยังไงกันบ้างคะสำหรับเรื่องการล้อมรั้วที่น้องว่านได้นำมาฝากกันนะคะ หวังว่าจะเป็นประโยชน์ให้แก่คุณผู้ชมทุกท่านนะคะ และอย่าลืมติดตาม SENTEC TV EP 2 นะคะสำหรับ EP หน้านั้น น้องว่านจะมีเรื่องราวดีๆมาฝากกันแน่นอนค่ะ อย่าลืมติดตามกันนะ ที่สำคัญนะคะ คิดจะล้อมรั้วนึกถึง SENTEC นะคะ บ๊ายบายค่ะ